ถ่ายบั้งไฟนำ
บรรยากาศรถติด
ถ่ายบั้งไฟนำ
รถติดเยอะมาก ขนาดยังบ่ทันได้เข้าไปฮอดฐานจุดเดะนี่ พี่น้องเบิ่งเอาโลด
พร้อมเข้าฐานเลยเด้อนะครับทั้งสองค่าย
สวัสดีนะคะพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อสาวหนองปลาตองพาเลาะ มื้อนี้อยู่ที่บุญประเพณีบ้านย่ออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร
ไฟใต้นายก
มื้อนี้มีบั้งไฟนำเข้าอยู่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบบั้งพี่น้อง เบื้องต้น บ่ต้องถามถึงนะคะ อย่างเทพธิดาพร โก๋แก่
ขยับเลยครับขยับเลย
และอีกหลายหลายค่ายอย่างแอดเทวดา
แต่สายจังสีมันคำมันมืดเด้อพี่น้องไข่ไฟ
เป็นต้น เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง
เร่งมือเขาครับเร่งมือเขา
บั้งไฟที่ขึ้นอยู่บนฐานจุดกันค่ะ
บนฐานนี่คือทีมงานเจนจิรา
ตายแล้วพยาบาลบ้านคำม่วงเสร็จเขาอีกละ
บอกครับ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆตราบใดที่บ่ทันฮอดพื้น
อืม
อีหยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เปลี่ยนตัวในป่าตรงนี้พื้นเดียว หมุนในรอบเด้อหมุนในรอบเด้อ
จ้าเดี๋ยวสิหมุนให้รอบจ้า
ช่อมะขามหวาน ขวัญใจ คนจนยัง ไพ่ดำไล่ตลอด
ผู้ให้การสนับสนุน สิบสามสิบคือเลขกำกับ จะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานเจนจิราจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ครับเพราะว่าได้รับการ จิตทราบจากท่านสร้างว่าอาหูข้ออายอด มันบ่ค่อยงามนะครับหูบ่ค่อยงามนะ
ก็มันอยากเป็นสีเขียว
ครับ
หูดำน้ำ ลากบ้า สี่สิบอึดใจเดียว
เป็นหยังล่างไป
สมควรแก่เวลาแล้วทิพย์ โยกไปหินเรียบร้อย
ฮะ ที่เด็ดคือแผ่นกระดาษ
เฮ้ยแห้งแต่ท่าน
นี่จะขายหนา ยอดมันบอไข่งามกับกับบอกไข่งามทางสร้างเพิ่นก็บอกอยู่นะครับ
มันงามก็สร้างมันแล้วมันเบาปาน
ถ้าชอบประคำหวานมาเอาเงินสร้างเนี่ยที่บ้านก้อนนั่น มันรวบรวมไปแล้ว
เอามาฝากไว้ในไพ่ดำ
ที่น้ำไปสู้สู้เก็บไปแล้ว วันปึ๊บปึ๊บ
บ่
และแล้ว
บั้งไฟสุดท้าย
สี่ร้อยพอดี
สี่ร้อยพอดี
สี่ร้อยพอดี เจนจิรา บนฐานนี่คือทีมงานโกแก่
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานโกแก จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป ไปได้ดี ล่างออก ล่างไป ล่างซาซา ล่างไปอีก
สี่สิบ
สี่สิบ
ยังบ่ได้เวลา
อึดใจเดียว
สี่สิบห้า
เล็ก โยก
ห้าสิบ เออเอา ลุ้นกันบัด
องศา พองามนะ เห็น เห็นบังไฟไหลลิบลิบนี่พี่น้องอย่าว่ามันไหลลงนะท่านเด้อ ให้มาเบิ่งข้างนอกพี่ท่านมันไหลยืดไปเรื่อยๆ
เอาหนาหนา
ร้อยผ่านไป
ส่งกันไปเรื่อยๆ คู่ต่อไปขยับเลยเด้อคู่ต่อไปครับ
และแล้วเธอก็บัง
เหมือนกันเพชรแสนแก้วกับตะวันเดียวครับ
ศูนย์ผ่านไป
ครับผม จุดลงด้านนอกนะครับห้ามรถเกิน
สบาย รับเลยหกศูนย์พัน ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ ตามมา เฮ้ย สามเจ็ดศูนย์
สามร้อยเจ็ดสิบคะแนน
สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนจ้า
เพชรแสนแก้ว
เพชรแสนแก้ว
เพชรแสนแก้วเลขกำกับสามสิบหกสิบ
เตรียมขยับต่อ ตะวันเดียวนะครับ แก้ว ในนามของลัทธิซาตาน บวกนครย่อสเตเดียมผู้ให้การสนับสนุน นำบั้งไฟมาร่วมแข่งขันในงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชนบ้านย่อ ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ สู้เพื่อ สู้เพื่อ ทีมงานของเพชรแสนแก้ว ทุกทุกทุกมอง เรียบร้อยปลอดภัย ขอที่นั่นเพชรแสนแก้วจง โชคดีสามสองหนึ่งป้า
เป็นบั้งไฟลำดาบ แต่อย่าเพิ่งประมาท
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะสมาชิกนะครับ
แต่เบาอยู่นะสมาชิกนะแต่เบาอยู่นะ ดูกันไป
เบิ่งระดับนะครับสิเพียงพ่อบอนะ เป็นบั้งไฟที่เห็นขนาด ลำดับ อ่านระบบข้อดีว่างหางได้เบาแต่บอสูงนะครับ
อ่ะรุ่นเบาแน่เพชรแสงแก้วสามสิบหกสิบ อ่ะพี่น้อง
เบิ่งกันไปเรื่อย
รอฟังเลขสุดท้าย
เลขเกิดสามสิบ ยังเลยจะเป็นได้แล้วมันบอกแล้วนะ ให้ความสนใจด้วย ให้ความสนใจด้วย แปดสิบแล้วนะ เข้าบังอีกรอบไพ่ดำออกขวาหรือยัง
นี่ละมาขวางเสาไฟนี่ อ่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ไกลแล้ว
ลุก สามร้อยหกสิบคะแนน
สามร้อยหกสิบคะแนนเจ้า อ่ะพี่น้องบนฐานนี่คือทีมงานของตะวันเดียวพี่น้อง
ไอ้ไทยไทยโลเงินมันอีกจักบาทเนี่ย ไอ้ไทยโลเงินมันอีกจักบาทเนี่ย ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆยี่สิบสี่สิบคือเลขกำกับ ขอทีมงานตะวันเดียวจงโชคดี
สามสองหนึ่งป้า ตัว ตัว อ๋อ มันยิ่งจริงมัน เบิ่งเด้อ บอกกล้าไว้บอกกล้าไว้
ใช่มันหลอน เออ ให้ว่าซะสอ โคโลเลย
เออ
บ้าให้เว้า สะเถาะ นี่เบาอยู่แต่บ่สูง
อ่ะก็เดินบ่ค่อยดีนะครับบางนี้ก็เดินบ่ค่อยดีเบิ่งกันครับ
อ่า เป็นบั้งไฟที่คอเดินบ่ค่อยดีพี่น้อง
อย่าเฝ้าปันน้ำย่ายเด้อ
รอลุ้นเลขสุดท้าย
อืมบ่ทันกล้าปันกันดอก
ฮอดโล่งไปฮอดแปลนแปลนตามแม่ม่านมาออกลูกไม่พุ่นละ
นั่นพี่น้องบั้งไฟตาเปล่าเห็นชัด
ครับปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย
ผมถามท่านครับ
กำลังได้สองร้อยสี่สิบนะครับได้สามร้อยบ่น่าจะฮอดนะครับ มองที่กองท้องฟันนั่นละ มองที่กองท้องฟันนั่นละ ครับ อืมแต่กี้ที่กองพร้อมกองละฟันทงเบิดแสนกว่าขายกองผิดเลยนะครับ อืม อย่างทำเวลานะครับ ตามลงมา เตอร์ สองร้อย เจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบจ้า
ทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดี
คนทานนี่คือทีมงานของก้องเจริญ
สาม
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกบ้า ไปทีมงาน กองจะเริญจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป เยี่ยมมากมาก โอ้ย โอ้ย ลาไป ก็เป็นไฟใจสั่นๆนะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
บ่ได้เวลา
เอาอีกแล้ว
บ่ได้เวลา
เอาอีกแล้ว
บ่ได้เวลา
ใจสั่นบ่เจ้า เป็นบอกไฟใจสั่นๆจะได้จังว่าสั่นๆมันใจง่ายตัวนั้น
ตั้งใจเล่าเต้ เชิญรับประทาน
โอ้ยครับ
มันออกมันต้องออกมันต้องเออ
เออ เจ็ดสิบคะแนน
เจ็ดสิบคะแนนอ่ะ
แอปเทวดาวังสันติสุขเมียน้องเขตบูรพา
บนฐานนี่คือดอกไม้แห่งกาลเวลา อ่ะพี่น้อง
จอดจ้างเขานะครับจอดจ้างเขาท่าน
ดอกไม้แห่งกาลเวลา
บ่เบิดก็ให้เหลือหน่อยเด้อ อ่าถ้ามันบ่เบิดที่ก็ให้มันอย่าให้เหลือพวกสองบังสามบังเขาให้มันเหลือแค่บังเดียวกัน
จุดอยู่ที่บ้านย่อ นะคะ มีฐานจุดอยู่สองฐานพี่น้องอ่ะ อันนี้ฐานหนึ่งคือนิสิตจุฬากำลังสีนำบั้งไฟขึ้นฐาน นิสิตจุฬาค่ะ
อ่ะพี่น้องคุยกันนะครับพี่น้องคุยกันเราค่อยๆนะครับดอกไม้สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ
บรรยากาศ ฟ้าครึ้ม
เลขหกสิบแปดสิบไปสองร้อยเรา
ฐานที่ที่จุดก่อนคือดอกไม้แห่งกาลเวลากำลังตกแต่งอยู่บนฐาน
หกสิบแปดสิบไปสองร้อย เราค่อยๆอ่ะต่อไป ของทางเจ้าภาพของเจ้าภาพ
บรรยากาศพี่น้องมากกันหลาย
อาเอง
บรรยากาศหน้าฐาน มีฐานจุดอยู่สองฐาน
พี่น้องก็คือได้รู้จักในนามของดอกไม้แห่งการทำไม่ได้เลยหลายๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งห้า ไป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  อุ้ย งอกแงกงอกแงก ไปได้ดี อย่าเพิ่งเฮนะครับ ดูกันไปก่อน อ่ะเวลาล็อกแล้วท่านเด้อเวลาล็อกแล้วนะครับ เป็นไฟ ตัดซาก
อ่ะล็อกแล้วตัวดึงนะครับ
ครับล็อกแล้วล็อกแล้วท่านพี่น้องเบิ่งกันจะแบบ
ตัวดึงล็อกแล้ว
สบายใจ
เพราะว่ามันด่วนเหลือเกินนะครับ
ครับหางขาดท่านเพราะว่าปลายหางมัน ตรงมันขาดดอกอยู่ ด้านซ้ายคุ้มควัน
ท่อนที่เป็นซาก กับหางที่เหลือนั่นอยู่ ครับมาใกล้ๆกันนั่นละนะครับ
ครับ
อ่ะเบิ่งความปลอดภัยพี่น้องก่อนนะครับ เบิ่งความปลอดภัยพี่น้องก่อน ตอนนี้เป็นสามท่อนนะครับท่อนเล่า เพื่อซากที่ตัดดอกมีควันเผาดัน
อ่ารอฟังเลขสุดท้ายพี่น้อง
ส่วน หางที่ขาด
ตอนนี้หางขาด
ตัด หางท่อนที่ติดมากับซาก
อ่าจองที่เช็คได้
อ่ะเบิ่งความปลอดภัย
ตัด
พี่น้องเป็น
พี่น้องก่อน
เบิ่งเล่าเด้อเบิ่งเล่าเด้อ
บั้งไฟตัดซาก
ครับ
ขาดสามท่อน
มาน้ำกันสามท่อนอยู่บ่ไกลกันดอก
ตัดไปแล้วสามสิบนาที
ครับมันคือ ครับเบิ่งก่อนเบิ่ง
คนเรียกงานไหลออกเด้อไหลออก
อาที่เบิ่งนี่คือเบิ่งความปลอดภัย
นิสิตสุรา
อ่าประชาพันธ์ไปหาทีเดอร์ไปไหนเนาะอึงไทยเฮานี่เนาะ อ่าบ่แม่นสิมีแต่สองหางบ่สาวพันธุมนครับแอดเทวดาบ่ อ่าแจ้งให้ทราบด้วยครับขอบคุณครับ
ทีมงานของ
ครับอ่าน่าจะน่าจะเนาะ <laughs> เอาเห็นจังไดไงมันเบิดนะครับ อ่าน่าจะเบิด
เมิดบ่เมิดขึ้นอยู่กับ น้ำไฟ
นิสิตสุราสิบสามสิบ
ขอบคุณนั่งคุณสุรเดชรัตนสิงห์ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ เลขยังบอกว่าไงก็จำไม่ได้ สิบสามสิบคือเลขกำกับ
สิบสามสิบ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆ ขอทีมงานนิสิตสุราแจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ลมลำ ทางทีมงานจะทำดีที่สุดแล้วนะครับ สู่เกินร้อย พลาดแล้วพลาดเลยเอาอยู่ซอยได้
อ่ะพี่น้องตอนนี้ไหลจำดินเลยนิสิตสุรา
ต่อต่อไปในโอกาสต่อต่อไป
รอฟังเลขสุดท้าย
สี่สิบ
สี่สิบ บนฐานนี่คือดอกไม้เงิน ดอกไม้เงิน
ทำไม
ไฟบ่เข้าต่อนะตอนนี้
สามสองหนึ่งไป สายลงมา ว้า มันมันก็ขึ้นดีเลย อืม ดอกไม้ ดอกไม้เงิน มาแต่ใส่เยอะ
มาตาบ้านย่อนี่ละ
อืม
ขึ้นเที่ยงที่ลีสุดแล้วลูกพี่มันบ่ลำบากลากบ้า พอโตข้อสูดีมาก
อืม
บางแรกครับที่ร้อยแล้วบางแรก
อันนี้ดอกไม้เงินสามนี่ดิ
มันนี่มีมาสาม
บางสองพอท่านนี่จุดลายผิดหวังนะครับ
สองบังแล้ว
สามร้อยสิบคะแนนผ่านไป ตำแหน่งห่างใน สามร้อยแปดสิบสาม
สามร้อยแปดสิบสาม ดอก บนฐานนี้คือน้องธิดาพร น้องธิดาพรหมัดเด็ดในสนาม
อ่ะต่อต่อผิดสายเลย ไล่สายหนูมาตลอดไฟเด้อพีเด้อ สี่สิบแปดสิบห้าคือเลขกำกับ
ธิดาพร สี่สิบแปดสิบห้าเลขกำกับ
อ่ะเบิ้งผ้าดำตลาดเลิศครับน้องธิดาพร นักสู้จากลุ่มน้ำโขง ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆขอที่งาน น้องธิดาพร จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ระวังหัวไฟระวังหาง
ส่วนบ้านเล่าระวังเล่านะครับ
อ่ะโอ้ ชิบหายแล้ว
ระบายบ่ทัน
อ่าไฟออกหางแกงดุนๆนะครับพี่น้องครับกองในการเบิ่งหางด้วย
หาฐานหาฐานดูหางด้วยนะครับ
ดูหางด้วยดูหางด้วยกองในการดูหมอลำ
หมอลำ
ดูด้วยดูด้วย
ผ่านแล้วผ่านเลยธิดาพรสิบวินาที